บทสวดมนต์ ความเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีลาว หลวงปู่ทวด นางสาว kornika Hlorphan รหัสความเพียรหนึ่งสี่สอง ครั้งที่สามสิบ วันที่ วันที่สิบ ครั้งที่สามสิบ วันที่เก้าเดือนสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อี พี หนึ่งค่ะ บัดนี้เป็นครั้งที่ สามสิบ ตรงกับวันที่เก้าเดือนสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านางสาว kornika Hlorphan ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมกทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขารตเต รัตเตจันตาลิเขวิมาเนทีเปรัตเถจคาเมตรุวานาคหาเนเคหวัตถุมหิเขเตภุมมาจายันตุเทวาชละทะละวิสเมยักขาคันทัพพคณาติฏฐันติฏฐทันตาสันติเกยังมุนิวระวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมสวนากาโลอายัมพทันตาธัมมสวนากาโลอายัมพทันตาธัมมสวนากาโลอายัมพทันตาบทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตนัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสถีเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสถีเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสถีเมโหนตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิ กาคาถามหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพะปานินังเปรูตวังปรมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวามหาการุณา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปานินังปูเรตวาปรมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพะปานินังปูเรตวาปรมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสุสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหัตตาภิกขุสังเคนะสัตสิทธังปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิสทาหิจาโลกธาตุหิเทวตาเยหุยะเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอัฏฐโขจตุนังสุทธาวาสกา ยิกานังเทวนังเอตาทะโหสิอายังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสิทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจาโลกธาตุหิเทวตาเยยภูยะเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเนตุปะสังกะเมยามะอุปสังกมิตวาภควันโตสันติเกปัญเจกะคาถาภาเสยามตะมาติอาถาโขตาเทวตาเสยถาปีนามะบลวาปุริโสสัมมัชชิตังวาพาหังปัสสาเรยะปาปัสสาริตังวาพาหังสัมมิชยะเชยะเอวะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุ เทเวสุอันตรหิตาอภควโตปุระโตปตุระหังสุอัฏโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตตะ ถังสุเอกมันติงทิตาโขเอกาเทว ตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอะคะตัมมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติอาถาโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตันต ระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิรักขันติปันติตาติ อาถาโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิเชตวาขีลังเชตวาปลีคังอินทขีลังโอหัจจมะเมชะ โอหัจจมะเมชะเมชาเตจรันติสุทาวิมวิ วิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอาถาโขอปราเทวเทวตาภควโตสันติเก อิมังคาถังอาภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติอปายะภูมิงปหายะมานุสังเทหัง เทวกายังปริปูริสันติติอะอะถาโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุยะเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุ สุเทวตาสันนิปติตาโหนติทัตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทโธเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิมยหังเอตระระหิเยปิเตภิกขเวภวิสสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตังตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภาวิสสันติเสยถาปิมยหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิอิตตายิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สีโล สีโลกะมะนุกั นุกัสสามิยัตถะภุมมาตทัสสิตา เยสิตาคิริคัพพรังปหิตตตาสมาหิตา ปุถูสีหาสีหาวะสัลลีนา โลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมะนสาสุทธาวิปัสสนะมนาวิลาพิยโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวัฏเวตาโตอมันตยิสัทธาสาวเกสสานีระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอาตัปปมะกรุงสุตตาสุตวาพุทธสะสาสนัง เตสัมปตุระหุยานังอมานุสานาทัสนัง อเปเกสตะมัทธขุงสาสังอัฏฐสัตตริง สตังเอเกสหัสสานังอมานุสานามัทธ นามัทธสุง อเปเกนันตมัทธขุงคิทิสาสัพพาพุตาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสสาเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เยโวหังกิตายิสามิคิระหิอนุ ปุพพโส สัตตสหัสสาวยักขากุมมากปิละวัฏวาอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังชาสหัสสาเหมาวตายขานานัตตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังสตาคีคิราติสหัสสายขานานัตตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอิเจเตโสลสสหัสสายขานานัตตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายขานานัตตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังกุมพิโรราชคหิโกเวปุลลสาวินิเวสนังพิยโยนังสตสหัสสังยขาปริ รูปรูปาสติกุมมาพิโรราชคหิโกโสปะคะสมิติงวนังปุริมันจาทิสังราชาทตารัตโถปสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปีตัสสะพหโวอินทนามามหพลาอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังทักขีนันจาทิสังราชาวิรุวิรุลโหตปาสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปีตัสสะพหโวอินทานามามหพลา อิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหพลาอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอุตตรัญจาทิสังราชากุเวโรตปปาสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภหโวอินทนามามหพลาอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทัตารัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตตรังทิสังจัตตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทัลมานาอัตถังสุวันเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจจานิกาสถามายากุเตนะตุเวเตนะตุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนมากะเสโถจะกินนุมันตุนิมันตุจะปนาโทโอปมัต โยจะเทวสูติจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทัพโวนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรูสุริยวัชสาเอเตวันจันเยจราชาโนคันทพาสหราชุภิโมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอาถาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตัจตัจจกากัมพาลสะนตาราอาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนาตถารัฏฐาจาอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาคาโสปาคาสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขูเวหายสาตะวะนะมัชฌปตาติตราสุปันนาอิติเตเสนามังอาภายันตนานาคาราชานามาสิสุปันนโตเขมมกาสิพุทธาสันนหาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปันนาสรณมกสุงพุทธังชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาพาตโรวาสาวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหา พิสมาอสุราธานะเวคสาเวเปจิตติสุจิตติจา ปหาราโทดมุจีสหสตัญจะปริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันนะสันนยหิตวาภลิงเสนัง ราหุพัทธมุปาคับมุงสมายะสมายโยนธานิพัทันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสสาสหเมตตากรุณายกายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัตถากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหลีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทสูปานิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสูปานิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานักขัตตานิปุรกิตวาอาคูมันทวะลาหกาวสูนังวสโวเศโธสักโกปาคาปุรินทโททัสเสเตทัตถากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอาถาคูสหภูเทวาชลามคิสิขาริวะอาริธกาจโรชาจาอุมาปุภานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจาอัจจุตา อัจจุตาจาอเนชกาสุเลยะรุจิระอาคูอาคูว วาสวะเนสิโนทัสเสเตทัตถากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุ มานุสุตตมา ขิทธาปทูติกาอาคูอาคูมโนปทูติกาอาถาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตสัตถากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังสุกากรุกรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหะโอทาตะไคยหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามตาหาราคชามิส กาจายสัสสิโนฐานะยังอาคาปชุนนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัตถากายาสเพนานัตตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัตถกาจายสัสสิโนสัพพิกตาลามเสถาโชตินามาจะอาสาวะอาสวานิมมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรันนิมมิตาสัทธเสเตสัตถากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวานิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามันวเยนะอาคันฉุงเยจันเยสติสาสหะปวุฒชาติมะขีลังโอคาตินนะมนาสวังทักเขโมคาตรังนาคังจันทังวะอติตาติตังสุภัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหะสันนังกุมารโรติสโสจะโสปาคะสมิติงวนังสหัสพรหมโลกานังมหาพรหมาทิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสทัสเส ทัสเสตถาอิสราอาคูปัจเจกวะสวัตติโนเตสัญจามัชฌโตอาคาหาริโตหาริโตปริวาติโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเกมารเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะบันทิยังเอถะคันหถะพันธถะราเคนะพันธมัตถุ โวสมันตาปริวาเรถามาโวมุญญจิตถะโกจินังอิติตัถถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตละมาหัจจะสรังกตวานะเพระวังยะถาปวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวานะจักขุมาตาโตอามันตยิสัทธาสาวเกสสาเนระเตมาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอาตัปปมักกรุงสุตวาพุทธศาสาสนัง วีตาราเคหิปกมุงเนสังโลมัมปิอินชยุง สัพเพวิชิตาสังคามาพายติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสัสสาวเกสาวกาเตชเนสุตตะชเน สุตาติ บทสวดจุลชัยยปรกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนะตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวา นารายะปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรกกา สมุทธาภูตุงคังคะจะสัมจะสัพพมะชัยยะปสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะ ธรณิธรณี อุทธิอุทธีนาทินาทีชัยยะชัยยะละคนละตน ละนิสัยนิไรไสเสนะมุเมรุราช ชะพลนราชีชัยยะชัยยะคัมภีระโสภีนาเคนธนาคีปีศาจจาภูตกาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธา นะมุขาชาชัยยะชัยยะวรุณมุขสัตตาชัยยะชัยยะจำปานทินาคะกุลคันธกะชัยยะชัยยะคัจคนนตุรงสุการะภุชงสีหาพยคาทีปาชัยยะชัยยะวรุณมุข ยาตาชิตาชิตาเสนารีปุณสุทธิ นรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทาชุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสานติสทาชัยยะชัยยะมังกรารัญญาภคเวชัยยะชัยยะวรุณยักเข ชัยยะชัยยะรักเสสุราภุชเตชา ชัยยะชัยยะพรหมเมนะทักนาชัยยะชัยยะราชาธิราชสาชชัยชัยยะชัยยะปัตวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัญเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหโรหรินเทวาชัยยะชัยยะพรหมาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมารวิ อินโทจาเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอาคีวายโยจะปาจุนโหกุมารโรทัตตรัตตโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปสาอาทโย อิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะราโมภวันตุเตชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชัยยะมังคลังชัยโยปีพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปปิมโตปราชโยอุคโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาพรหมคณามเหสิโนชัยโยปีพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปปิมโตปราชโยอุคโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปีพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปปิมโตปราชโย อุคโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปีพุทธสาสิริมโตวายังมารัสสะจาปปิมโตปราชโยอุคโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาสุปันนะคณามเหสิโนชัยโยปีพุทธสาสิริมโตวายังมารัสสะจาปปิมโตปราชโยอุคโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถานาคคณามเหสิโน ชัยโยปีพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจาปปิมโตปราชโย อุคโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาสพรหมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสักกยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเกสีเสปัทวีโปคะเร อภิเสเกสัพพาพุทธานังอคัปปัตโตปโมทติ สุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุติตัง สุขโนสมุหุตตะโตจะสุยิทัง สุยิตถังพมมาจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทีเตปทักขินาปทักขินานิกตวานาลพันตเตปทักขิเน เตอัฏฐลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหนทะสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวังอัสมิงฐานีอธิคตาทีคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพะสัตตานังรักขันตุชินาสาสนัง ยากาจิปัฏฐานะเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถา ยุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวราหกา โรคาจุปัตถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตาสุขังอรหันตุยถาระหัง จบบทสวดความเพียร อี พี หนึ่งค่ะ